สวัสดีครับสวัสดีนะครับ FC แฟนหวยนะครับสลับในที่ในช่องชัยดวงเฮงนะฮะทุกท่านกันเลยนะครับเนาะนั่นแหละนะครับสลับในคลิปนี้มาดูในสูตรทั้ง3สูตรนะผมคิดว่าน่าจะเอาสูตรมารวมกันนะครับเนาะหรือใครเลือกไม่ได้นะฮะว่าจะเอาเลขไหนก็ข้อความสีฟ้าข้างล่างเลยนะฮะคัดน้อยๆเน้นๆมีเลขทูบด้วยนะฮะพิเศษเลยในรอบนี้นะฮะวันนี้งวดนี้มีเลขทูบด้วย นานๆจุดทีนะครับยังไงก็ขอให้3ตัวแตกแล้วกันเลขทูบลงที่นี่ที่เดียวนะเข้าไปรับกันได้ข้อความสีฟ้าข้างล่างเลยนะครับมาดูนะฮะในสูตรนะครับแรกนะเท่าที่ดูแล้วนะเนี่ย2สูตรเนี่ย นะครับสูตร1979นะครับแล้วก็สูตร2122นะครับก็จะเอาในนะครับสูตรเนี้ย ก็จะเอาในเลขเด่นในสูตรนี้นะครับเนี่ย จนถึงตรงนี้นะเอามา4ตัวแล้วก็มาจับกันกับในนะครับสูตร1979นะก็คือเอานะครับตรง หลักหน่วยข้างล่างตรงนี้นะครับ เนี่ยถ้าย้อนไปดูนะฮะถ้าย้อนไปดูตั้งแต่ในงวดวันที่21เลย21เนี่ยเอาตรงนี้มาเอาหลักหน่วย อันนี้ก็เป็นในที่ใน4 4กับ3 4กับ3ส่วนตรงนี้วันที่21นะครับก็จะมีในที่เอามาตั้งแต่ใน2 2 3 2 3 7 8ถึงนี้เนี่ยจับคู่กัน เนาะซึ่งในครั้งนั้นนะฮะก็วันที่21นะฮะออกไปก็จะเป็นในที่ใน6 2 3 8ก็มาในที่ใน38นี่ ลองดูถัดมาอีกนะครับ เอาในตำแหน่งตรงนี้เนาะ ก็จะเป็นที่1กับ0ส่วนในสูตรนี้นะฮะก็จะวันที่24ก็จะมีใน1 2 1 2 4 5ส่วนผลที่ออกก็จะเป็นที่ใน2 1 3 3นะก็มา1 2นี่ แล้วก็ในงวดที่แล้วนะครับ ตรงนี้4 3 1 0แล้วก็1 0ก็1 0อีก ส่วนในฝั่งนี้นะครับก็จะเอาในที่78 4 5 78 4 5ส่วนผลที่ออกนะครับก็จะเป็นในที่ใน5 5 5 4 1นะครับอ่ะเห็นไหมครับนี่ก็มาในที่1 4นะมาบนมาล่างสลับกันเลยนะบนล่างบน ล่าสุดมาล่างไหมเนี่ยต้องเอาสูตรมารวมกัน อ่ะนะครับมาดูเลยด้วยกันนะครับก็เอาในสูตรที่ไม่รวมกันก่อนนะอ่ะอีกสูตรหนึ่งสูตร82สูตรนี้นะฮะไม่เข้าก็หลักหน่วยก็ยังมาเลขเด่นอยู่นะครับก็มา1นี่ ว่าก่อนก็มา1เหมือนกันนะ อ่ะมาดูในสูตรนี้ก็ผลในงวดที่แล้วเป็น8 0 5 5 4 1นะครับ มาดูในล่าสุดแล้วกันนะครับสำหรับในงวดของวันที่28นะจะเบิ้ลทั้งอาทิตย์ไหมนะฮะ วันจันทร์ก็เบิ้ลวันพุธก็เบิ้ลนะวันศุกร์จะเบิ้ลไหมนะครับ ถ้าสูตรให้เบิ้ลมาอ่ะก็ไม่แน่นะครับเนาะเนี่ยงวดก่อนสูตรให้เบิ้ลมา00ครั้งก่อนให้มา55เนาะ จะให้มาเบิ้ลนี่ก็สงสัยจะเบิ้ลอีกนะครับสูตรนี้นะฮะหาดูเด่นในชุดแรกเลยก็เอา8กับ2นะครับบวกกัน8บวกกับ8เป็น16 2บวกกันกับ0ได้2นะครับก็6กับ2 2แล้วก็6 6แล้วก็2นะครับส่วนตัวมาจับเลยนะก็จะนำ8นะครับบวกกับในหลัก10แล้วก็7บวกกับในหลักหน่วย8บวกกันกับ4เป็น12 7บวกกันกับ1เป็น8ลดแต้ม สงสัยจะเบิ้ลอีกนี่สูตรให้มาเบิ้ล อาจจะไม่ได้ออกเบิ้ล66นะอาจจะออกเบิ้ลอย่างอื่น เนี่ยสูตรให้มาเบิ้ล22ด้วย หรือจะซื้อเอาในสูตรนี้นะครับแต่ที่แน่นะครับติดเด่น2 8 7 6ไว้แล้วกันนะมีแน่ๆแหละนะสูตรนี้ หรือจะไปดูในทั้ง2สูตรนะที่มาจับรวมกันนะจับคู่กันได้นะครับเอาในสูตรแรกก่อนนะสูตร2 1 2ลงงวดแรกเข้า งวด2บ่เข้างวด3กับบ่เข้านะครับเนาะอ่ะก็นะครับผลออกเป็น5หลักหน่วยก็ยังมาเลขเด่นเลขวิ่งอยู่เนาะ4กับ5นะครับ ส่วนในสูตร ก็ผลในงวดที่แล้วมานะครับ6ตัวเลยเนาะก็จะเป็นในที่8 0 5 5 4 1นะครับ8 0 5 5 4 1หาในที่หลัก10กันก่อนเลยเนาะก็จะนำนะครับในที่หลักแสนนี่จะคูณด้วยเลขคงที่9หลักร้อยคูณ9นะครับ2หลักเท่านี้แหละนะฮะ8 9เป็น72นะครับ9 5เป็น45 2บวกกับ5เป็น7นะครับก็จะเพิ่มแต้มไปเนาะเป็น8นะเหมือนในงวดที่แล้วเลย7กับ8นะครับสลับในหลัก10ส่วนในหลักหน่วยนะครับก็จะนำในหลักแสนคูณ5กับ9หลัก10นี่คูณ5หลักหน่วยคูณ5กับ9 8 5 40นะครับ8 9เป็น72 4 5 20 1 5 ได้ 5 1 คูณ 9 ได้ 9 เนาะ จะบวกกันนะครับ2บวกกันกับ 5 นะครับเป็น 7 7บวกกับ 9 เป็น 16 ก็เพิ่มแต้มไป 2 แต้มลดแต้มมา 1 แต้ม นะครับก็จะได้ 7 8 5 6 7 8 7 8 5 6 7 8 นะครับสลับในสูตรนี้อันนี้ว่าของวันที่ 28 นะศุกร์ที่ 28 นะครับ งวดนะฮะสุดท้ายของเดือนนี้นะนะครับสำหรับหวยลาว ไปดูอีกสูตรหนึ่งนะฮะสูตรที่มาจับคู่นะสูตรหนึ่งนะครับสูตรนี้ สูตร 1979 นะครับสูตรนี้ก็ลงงวดแรกก็เข้าเหมือนกัน เนี่ย พอลงงวด2ไม่เข้า3ไม่เข้านะฮะ <laughs> เนาะสงสัยจะลงงวดแรกอีกนะเดี๋ยวหาสูตรมาใหม่อีกนะถ้าใครอยากได้ก็ คอมเมนต์ขอกันเข้ามาแล้วกันนะครับ สูตรได้ใบเข่ากับว่าใส่นะครับเนาะ สูตรนี้นะครับเนาะก็นะครับมาดูกันนะสูตรนี้ก็จะเอาผลในงวดที่แล้วเนี่ย ใช้อีกเลยให้มันคุ้มๆนะเต็มหน้ากระดาษ 8 0 5 5 4 1 8 0 5 5 4 1 นะครับ หาในหลัก 10เนาะหลัก 10 ก็จะนำนะครับในที่หลักแสนนะคูณด้วยเลขคงที่ 5 หลักร้อยคูณ 5 กับ 8 หลัก 10 คูณ 9 นะครับ 8 5 เป็น 40 5 5 เป็น 25 5 8 เป็น 40 4 9 เป็น 36 เนาะ5บวกกันกับ 6 เป็น 11 นะฮะสูตรบอกเพิ่มแต้มไปก็จะเป็น 2 1 กับ 2 2 กับ 1 1 กับ 2 ในหลัก 10 ส่วนในหลักหน่วยนะฮะหลักหน่วยก็จะนำในหลักแสนคูณ 8 หลักหมื่นคูณ 5 กับ 9 คูณกันตรงนี้ก่อนนะฮะ8 8 แล้วก็จะเป็นในที่ 8 8 เป็น 64 นะฮะ0คูณ5ได้ 0 0คูณ9ได้0นะครับจะบวกกันเป็น 4 เพิ่มแต้มไปเป็น 5 ได้หลักหน่วยชุดแรก ส่วนชุดหนึ่งนะฮะก็จะนำนะครับในที่ในหลัก 10คูณ5หน่วยคูณ 2 4 5 20 1 2 ได้ 2 จะบวกกันเป็น 2 ลดแต้มไปเป็น 1 ก็จะได้ในที่ 1 2 4 5 2 1 1 2 4 5 2 1 แต่ที่แน่ๆเน้นเอาในตรงนี้เนาะ1 1 1 จะมาอีกไหมนะครับ ก็ถ้ารวมสูตรนะก็จะเป็นในที่ใน 1 2 กับ 1 ส่วนในอีกสูตรหนึ่งนะก็จะเป็นในที่ 7 8 5 6 ถ้าจับคู่ก็จะได้นะครับในที่ใน2 7 2 8 2 5 2 6 8 1 1 7 1 8 1 5แล้วก็16เนี่ยหรือจะซื้อเอารวมสูตร2สูตรนี้นะครับ ก็หวังว่าจะมาอีกแล้วกันนะครับเนาะหรือเลือกไม่ได้นะครับว่าจะเอาเลขไหนก็ข้อความสีฟ้าข้างล่างเลยนะครับเข้าไปรับแนวทางกันได้นะครับเนาะเนี่ยนะก็ถ้าจับกันนะก็3งวดเลยนะเนี่ยในสูตรนี้นะครับ2สูตรจับรวมกัน ก็ขอให้เข้าอีกนะฮะเดินดีอีกถูกอีกแล้วกันนะครับก็ย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะสูตรหวยมีเข้ามีหลุดนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกัน นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ